สวัสดีครับ ผมดามธีรธรรมมานุษย์ขอแนะนำและส่งต่อวิดีโอนี้ทุกวันเพื่อทำบุญครับ เพราะว่าเมื่อญาติชาวไทยได้ไปฟังจนจบ จากนั้นฟังซ้ำนึกต่อให้ดี เมื่อเห็นว่าเป็นโอกาสอันดี มือก็กดส่ง ปากก็แนะนำบอกต่อ ทำอยู่แค่นี้ครับ ตัวเรา พวกเรา ประเทศไทย และทั้งปวงจะทยอยดีขึ้น เพื่อให้เข้าใจจะขอเล่าให้ฟังไปตามลำดับ มีห้าชุด ชุดที่หนึ่งครับ อยากให้ไปลองนึกบ่อยๆ นึกอย่างจริงจังก็ได้ครับว่าทำยังไงนะ ตัวเราถึงจะดีขึ้น พวกเราประเทศไทยถึงจะดีขึ้น กระทั่งเป็นเหมือนต้นแบบ ให้โลกเนี่ยทยอยดีขึ้นมาด้วย ลองเปรียบเทียบแบบง่ายๆเลยนะครับ ว่าระหว่างการที่เราไม่ได้ไปนึกแบบนั้นเลย กับการที่เรานึกบ่อยๆ โดยเฉพาะพวกเราที่ไปลองนึกอย่างจริงจังเนี่ย ความแตกต่างมันจะเป็นยังไงครับ โอกาสที่ตัวเราและสิ่งต่างจะดีขึ้นเนี่ย อะไรมันจะมากกว่ากัน นี่ไม่ใช่การมาขายฝันครับ แต่มันมีข้อมูลบอกไว้อย่างชัดเจน ลักษณะก็คือท่านสามารถไปทำความเข้าใจ จากนั้นเนี่ยนำมาออกแบบสร้างสูตรสำเร็จในแบบของท่านเองได้ รวมถึงสามารถที่จะนำมาประกอบกับการพัฒนาเครื่องมือ ที่จะช่วยพัฒนาสังคมในระดับต่างๆ ไปจนถึงระดับประเทศไทย สรุปครับ อยากให้ไปดูจริงๆครับ พิมพ์เข้าไปได้เลยนะครับใน YouTube คนไทยเล่นจริง ชาติไทยเจริญ เกม หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ดทับหนึ่ง ผมเชื่อนะครับว่าพวกเราหลายคนเนี่ยก็คงเป็นเหมือนกัน ก็คืออยากที่จะให้ตัวเราพวกพ้องสิ่งต่างๆ หรือแม้แต่ประเทศไทยเนี่ยดีขึ้น สำหรับผมเองเนี่ยลองแล้วลองอีกมาเกิน สามสิบ ปี จนกระทั่งมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จึงร้องอ๋อว่า อ๋อ เพราะเราไม่รู้ว่าตอนนี้เราอยู่ขั้นไหน คือตัวเราไปอยู่ขั้นไหนของการพัฒนาคน คือคนที่จะพร้อม พร้อมจะดีขึ้นได้ แบบสบายๆ ผมแบ่งง่ายๆได้ หก ขั้นครับ ขั้นที่หนึ่ง คือการที่เรายังหลงผิดอยู่ คือแปลว่าถ้าเรายังทำแบบนั้นอยู่เนี่ย มันจะมีแต่จะเสื่อมถอยลง ยกตัวอย่างเราอาจจะดีหลายด้านน่ะ แต่เราหลงผิดในเรื่องของการดูแลสุขภาพ เราอาจจะมีเงิน มีความพร้อม แต่สุขภาพของเราจะเสื่อมถอย ต่อไปครับ ขั้นที่สอง คือขั้นของการเรียนรู้และพร้อมแก้ไข คือการที่เราเนี่ยได้ไปเริ่มทำอะไรบางอย่าง คือเรารู้สึกว่าเราอยากให้มันดีขึ้นนะ จุดสำคัญของขั้นนี้มีอยู่สองจุดครับ จุดที่หนึ่ง ก็คือการที่เราเนี่ยไม่ยอมแพ้ เราจะต้องพยายามทำให้มันดีขึ้นให้ได้ แล้วก็การที่เราเนี่ยพยายามบอกสอนตนเองให้ดียิ่งขึ้นจริงเนี่ยอย่างต่อเนื่อง ต่อไปครับ ขั้นที่สาม รู้แล้วมุ่งปรับเปลี่ยน มันคือการที่เรามั่นใจครับว่าเราจะทำแบบเดิมเนี่ยต่อไปไม่ได้แล้วนะ มันคือการที่เราไปลองแล้วลองอีก หรือไปทดลองแบบมืออาชีพก็ได้ เพื่อให้ได้ผล ตามที่เราต้องการจริงๆ เราจะเข้าไปสู่ขั้นที่สี่ครับ หลังจากที่เราผ่านขั้นที่สามมาพอประมาณแล้วเนี่ย ขั้นที่สี่จะมั่นใจว่าจะดียิ่งขึ้นได้ ขั้นนี้เนี่ยจุดตรวจสอบมีอยู่สี่จุด มันจะเป็นทั้งพลังอาการอารมณ์และสภาพครับ ของการที่เรารู้และเข้าใจยิ่งขึ้น เรารู้สึกเรามีอารมณ์ความรู้สึกที่ดี เราสำนึกเราตระหนักรู้ เราตื่นเราคึกคักกับสิ่งนั้นๆ เราทำได้ได้ทำดียิ่งยิ่งขึ้นในสิ่งนั้นๆ ขั้นที่ห้าครับ ดีมั่นคงดีขาขึ้น อยากให้นึกถึงภาพว่าวขนาดใหญ่นะครับ ที่ขึ้นไปกินลมบนเนี่ย แล้วอยู่ได้นานเป็นเดือนสองเดือน ตรงนี้ครับ คุณสมบัติสี่ข้อที่มีอยู่ในตัวคนที่ไปถึงขั้นนี้ก็คือการที่เราเนี่ยมีนิสัยดีแล้ว แล้วเพิ่มพูนยิ่งยิ่งขึ้น ฝีมือ เวที และโอกาสของเราเนี่ยดีอยู่แล้ว และมันมีลักษณะที่คล้ายมีชีวิตคือดียิ่งยิ่งขึ้น คนที่ยังยืนหยัดที่จะพัฒนาต่อเนื่อง ก็จะไปถึงขั้นที่หก ดีได้ง่าย ดีไหลลื่น คือมันมีความพร้อมในหลายๆด้าน เกือบจะเป็นในทุกๆด้าน ถึงตรงนี้นะครับ ผมมีความฝันครับ ฝันว่าอีกไม่นาน ประเทศไทยของเราจะเริ่มสร้างใช้ และพัฒนาเครื่องมือสำคัญอย่างต่อเนื่อง ผมขอเรียกเครื่องมือชนิดนี้ว่า เครื่องมือพัฒนาคนที่ได้ผลดียิ่งขึ้น อันจะนำไปสู่การพัฒนาทั้งปวงให้ดียิ่งขึ้น ซึ่งสิ่งที่อยากจะขอไว้ก็คือเครื่องมือนี้เนี่ย คือไม่ใช่ไปบังคับคนอื่นให้มาทำแล้วให้มาใช้งานนะครับ ของดีจริงเนี่ยไม่ต้องบังคับใคร การใช้สูตรสำเร็จจะช่วยให้ดีได้ง่ายครับ มีชื่อว่าดีจริงได้นาน ขอยกตัวอย่างเลยนะครับ ตัวอย่างการใช้เลย นึกถึงภาพเด็กคนหนึ่งซึ่งติดเกมสนใจใส่ใจแต่เกม แต่เขาอยากจะมาสนใจใส่ใจการเรียน ถ้าผมแนะนำได้นะ ผมจะแนะนำว่าอย่าไปถึงขั้นห้ามตัวเองเล่นเกมให้มาก แต่ลองที่จะมาใส่ใจในเรื่องของการจะอ่านหนังสือ หรือจะเรียนหรือจะติวก็แล้วแต่นะครับ ตามแต่สภาพของแต่ละคนว่าเราเรียนแบบไหนอยู่ แต่หันมาให้เวลากับในเรื่องของการเรียนเนี่ยให้มากขึ้น ยกตัวอย่างง่ายๆ เอาเป็นการอ่านหนังสือก็แล้วกันนะครับ ก็คือไปอยู่ในห้องที่เราสะดวกที่จะอ่านหนังสือ แล้วก็อยู่ให้นาน มันจะเกิดอาการที่เรียกว่าการติดครับ จากนั้นเนี่ยเราฉลาดที่จะทำสี่อย่างนี้ดีก็คือการที่เรารู้เราเข้าใจเพิ่มมากขึ้น การที่เรามีอารมณ์ความรู้สึกที่ดี การที่เรามีสำนึกดีๆ นึกคิดได้ดีกับกับเรื่องหนังสือเนี่ยจะนึกว่าเล่นเกมต่อไปเนี่ยโอกาสที่จะประสบความสำเร็จก็น้อย แต่การเรียนเนี่ยโอกาสมันเปิดกว้าง มันคือการเปิดโอกาสให้เราได้รับข้อมูลดีๆ มาเลือกที่จะไปต่อได้ ตั้งใจเรียนดีกว่า แล้วก็การที่เราได้ไปทำไปใส่ใจอ่านหนังสือเนี่ยให้ต่อเนื่อง ซึ่งตรงนี้เนี่ย มันจะเป็นพลังอารมณ์และสภาพที่ไปคู่กัน คือมันจะดียิ่งยิ่งขึ้น จุดสำคัญของสูตรสำเร็จที่หนึ่งนี้ก็คือ การที่เราไปจำไปล็อกทั้งอารมณ์อาการและสภาพดีๆที่มันเกิดขึ้นน่ะบ่อยๆ มันไม่ได้ทำง่ายครับ แต่ถ้าเราใส่ใจที่จะไปจำความรู้สึกดีๆ แล้วทุกครั้งที่ไปอ่านหนังสือ เราดึงความรู้สึกดีๆนั้น กับอาการที่เราอ่านหนังสือได้ดีนั้นมาใช้ แล้วมันจะต่อยอดจากจุดนั้น คือเราไม่ต้องไปเริ่มต้นใหม่ แต่เราไปต่อยอดจากจุดที่เราทำได้ดีมาแล้ว ท่านครับ ตรงนี้เนี่ยผมพูดตรงๆ ผมไม่สามารถที่จะทำวิดีโอได้เก่งแบบเห็นภาพเชื่อมโยง แต่ท่านสามารถที่จะทำได้ก็คือไปฟังซ้ำแล้วเอาไปลองใช้จริงๆ กับสิ่งแบบดีๆของท่าน ก็ตามที่บอกไปผมพูดไม่เก่ง ทำวิดีโอก็ไม่ได้ดึงดูด แต่ผมจะขอใช้สูตรนี้นะครับ ก็คือจะขอเวลากับพวกเราทุกคน คือไม่อยากให้แค่ฟังวิดีโอตรงนี้เนี่ย แค่ฟังผ่านๆ แต่อยากให้ไปฟังซ้ำจริงๆ แล้วไปต่อแบบดีๆจริงๆ โดยเห็นว่า นะครับ ขอขอให้ผมบอกแล้วแล้วกันนะครับ ว่าผมเชื่อมั่นนะครับ ว่าการที่พวกเราเนี่ยไม่นิ่งเฉย อาจจะบอกต่อวิดีโอนี้แบบจริงจังเนี่ย มีโอกาสที่ประเทศไทยที่เรารักจะมีอนาคตที่สดใสได้ภายในไม่นานเลยนะครับ อาจจะไม่กี่ปี เพื่อให้กระชับจะขออ่านสูตรสำเร็จแบบบ้านๆ สรุปคืออยากให้ลองใช้จริงๆครับ หนึ่ง ท่านคิดอย่างไรครับ หากบอกว่าคนเหล่านี้เป็นสิ่งมีชีวิตพิเศษที่มหัศจรรย์ สอง ซึ่งเครื่องมือง่ายๆที่จะช่วยให้เราได้ไปเจอความพิเศษในตัวเราก็คือ ใส่ใจ ได้ถึงจุด สาม จะว่ายากก็ยาก จะว่าง่ายก็ง่ายมากคือ ขอเพียงไปเริ่มเลือกให้ดี แล้วทดลองใส่ใจให้ต่อเนื่องจริง พลังความใส่ใจก็จะเพิ่มขึ้นตามลำดับ เช่น ใส่ใจเตะฟุตบอล ก็เป็นไปได้ที่จะสนใจใส่ใจในเรื่องฟุตบอลเพิ่มขึ้นตามลำดับ รู้เรื่องฟุตบอลเพิ่มขึ้นตามลำดับ เตะฟุตบอลเก่งขึ้นตามลำดับ อยากให้ลองสูตรนี้จริงๆครับ ฟังต่อครับ เคยมีข่าวไม่ดีเป็นข่าวใหญ่ บางข่าวรู้กันไปทั่วประเทศ ผมฝันจริงๆครับ ว่าจะมีพวกเราลองใช้สูตรสำเร็จที่กล่าวมา โดยลองฟังวิดีโอนี้ซ้ำอีกหลายรอบ แล้วช่วยทำให้เรื่องดีข่าวดีนี้ไปถึงพวกเราชาวไทยภายในเวลาอันรวดเร็ว ผมทำแล้วจริงๆครับ คือทุกวันจะใช้มือกดส่งต่อวิดีโอนี้ จะใช้ปากแนะนำเมื่อมีโอกาส เช่น บอกให้พิมพ์ใน YouTube แล้วดูให้จบ ถ้ามีโอกาสก็จะขอให้ช่วยทำให้เป็นข่าวเป็นกระแส เพราะว่าผมมั่นใจครับว่านี่คือการทำบุญ จะนำพาพวกเราไปสู่การพัฒนาดีจริงที่ยั่งยืน เพื่อให้เห็นชัดเจนครับว่านี่จะเป็นข่าวดีจริง เป็นเรื่องดี เป็นบุญจริง ขอให้มั่นใจครับว่าเมื่อพวกเราเนี่ย ไปเริ่มตั้งแต่กลุ่มเกมที่เริ่มจากเกม หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ดทับหนึ่ง เป็นเรื่องปกติที่ใครๆก็ทำได้ เพียงเริ่มจากจงใจใส่ใจให้เวลาแล้วมุ่งมั่นตั้งใจจะให้ดีขึ้น ซึ่งแรกๆอาจไม่เห็นความแตกต่าง แต่ใครก็ตามที่รักษาความเพียรมุ่งดีต่อเนื่อง จะได้รับรางวัลเพิ่มพูน สรุปมีแนวทางจริงครับสำหรับพวกเราที่มีใจจ้องจะดี เมื่อไปดูกลุ่มเกมที่เริ่มจากเกม หนึ่งร้อยสามสิบสองทับหนึ่ง เป็นต้นไป มันจะเป็นลักษณะที่ว่าเรามาช่วยกันได้ครับ สังคมใหญ่เช่นประเทศไทย สามารถสร้างกระแส ให้คนเก่งคนดีที่ใจบุญ ได้มีโอกาสมารวมพลังสร้างแบบอย่าง และเครื่องมือที่ได้ผลทั้งปวง อันจะนำไปสู่การพัฒนาแบบยั่งยืน สรุปครับ กลุ่มเกมที่ หนึ่งร้อยสามสิบสอง จะเน้นไปที่การฉลาดสร้างและพัฒนาเวที มารองรับคนดีที่แสดงออกแล้วว่าเอาดีจริง ต่อไปเมื่อไปดูกลุ่มเกมที่ หนึ่งร้อยสามสิบสามทับหนึ่ง เป็นต้นไป ผมก็จะขอเชิญชวนพวกเราครับ ญาติที่มีใจจะมาร่วมกันใช้ชีวิตแบบที่จะเจริญควบคู่ต่อเนื่อง ทั้งทางโลกและทางธรรมอย่างสมดุล สรุปครับ อยากให้ฟังซ้ำครับ อยากให้มองว่านี่คือรางวัล คือผลดีที่เราจะสามารถรับมาได้ อยากให้มองว่ามันเป็นประโยชน์ของชาติ ซึ่งท้ายที่สุดแล้วเนี่ย มันก็จะส่งผลดีกลับมาเป็นประโยชน์ต่อพวกเราทุกคน